เผ่าพันธุ์ต่างดาวที่ก้าวหน้าจะช่วยมนุษย์จากการรุกรานของเอเลี่ยนต่างดาวหรือไม่ จากคำบอกเล่าของมนุษย์สัตว์เลื้อยคลาน ที่มีอารยธรรมและภูมิปัญญาที่อ้างว่าอาศัยอยู่ใต้ผิวโลก ได้ให้ข้อมูลว่ามีเอเลี่ยนต่างดาว3กลุ่มที่ประสงค์ร้ายต่อมนุษย์ และจากการรับรู้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆทำให้เราพอจะรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวที่ไม่เป็นมิตรที่เรียกว่ามนุษย์ต่างดาวสายมืด และอีกฝ่ายที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ ที่เรียกว่าสายแสงหรือสายสว่าง หลายคนเชื่อว่าเราถูกปกป้องคุ้มครองโดยมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและหายนะมาแล้วหลายครั้งในอดีต เรามาฟังความเห็นของมนุษย์สัตว์เลื้อยคลานตนนี้ว่ามนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้จะมาช่วยเหลือมนุษย์จริงหรือไม่หากเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนต่างดาวจริง และก็เหมือนเดิมฟังและใช้วิจารณญาณในข้อมูลในเรื่องนี้ด้วย ถาม คุณบอกว่ามีมนุษย์ต่างดาว 14 กลุ่มที่มาเยือนโลกอยู่ในขณะนี้ และมีเอเลี่ยน 3 กลุ่มที่คิดร้ายรุกรานมนุษย์ แล้วที่เหลืออีก 8 กลุ่ม เผ่าพันธุ์ที่คุณบอกว่ามีความก้าวหน้าสูง ที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และเอเลี่ยนกลุ่มอื่นๆ จะไม่ทำอะไรต่อเหตุการณ์ที่ดูเหมือนสงครามนี้เลยหรือ โดยเฉพาะบางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับโลกกับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ คำตอบ คุณเข้าใจผิดแล้ว กับคำว่าโดยเฉพาะสำหรับเผ่าพันธุ์ที่เจริญก้าวหน้ามาก นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้น้อยมากในโชคชะตาของพวกคุณ คุณเหมือนกับสัตว์ในสายตาของพวกเขา สัตว์ในห้องวิจัยที่ใหญ่โต เพื่อให้เข้าใจมากกว่านี้ การมีเอเลี่ยนกลุ่มอื่นเข้ามายุ่งบนโลกใบนี้ อาจจะเป็นการรบกวนโปรเจกต์ของพวกเขา แต่ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะออกมาเผชิญหน้ากับกลุ่มที่มารบกวนหรอก เพราะพวกเขาอาจจะออกไปหาดาวอื่นเพื่อทำการวิจัย หรือพวกเขาอาจจะศึกษาพฤติกรรมของพวกคุณ และวิจัยเกี่ยวกับความตื่นรู้และการเอาตัวรอดของคุณเมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพวกเขาก็ได้ เหมือนอย่างที่พวกคุณสังเกตรังมดอยู่ แล้วก็มีคนอื่นเดินมาเหยียบรังมด คุณควรจะทำอย่างไรล่ะ ตามวิธีของคุณหารังมดรังใหม่ หรือสังเกตมดเมื่อมันอยู่ในสภาวะที่วิกฤต ศึกษาดูว่าพวกคุณซึ่งมีกำลังมากกว่า เหมือนคนที่มาเหยียบรังมด พวกคุณจะปกป้องรังอย่างไร พวกเขาจะปกป้องมดที่ไม่มีค่าอะไรเหรอ ไม่หรอก คุณลองจินตนาการตัวคุณเองในมุมมองของเผ่าพันธุ์ที่เจริญกว่า คุณก็เป็นเหมือนมด อย่าคาดว่าจะมีความช่วยเหลือจากพวกเขาเลย แน่นอนพวกเราบางส่วนก็ช่วยเหลือคุณจากคำร้องขอ เมื่อเป็นที่แน่ชัดว่าเพื่อนเก่าของคุณรวมกับอีกสองเผ่าพันธุ์รวมตัวกันเพื่อทำไม่ดีกับคุณ สมาชิกของรัฐบาลของมนุษย์บางคนรู้ว่ามีพวกเราอยู่จริง แต่บางคนก็ยังยึดติดกับพื้นฐานความเชื่อทางศาสนาแบบเก่าๆ มีสิ่งก่อสร้างใต้พื้นดินที่ใหญ่มากในเมืองหลวงบางแห่งที่เป็นของพวกเรา เราและมนุษย์บนผิวโลกมีความร่วมมือกันบ้างบางส่วน มีสิ่งก่อสร้างใต้พื้นดินที่ใหญ่มากในเมืองหลวงบางแห่งที่เป็นของพวกเรา และมีลิฟต์ที่จะใช้ติดต่อโดยตรงกับสิ่งก่อสร้างนี้กับระบบใต้ดิน ในตึกนี้บางทีก็เป็นที่สำหรับประชุมระหว่างพวกเรากับมนุษย์ พวกเราได้ให้ข้อมูลกับคุณในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในเรื่องที่เรารู้ แต่พวกเราก็พยายามที่จะอยู่ห่างจากข้อขัดแย้งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกคุณควรจะเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง หรือว่าฉลาดขึ้นมากพอที่จะไม่สร้างสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก อะไรจะเกิดขึ้นและใครที่จะอยู่ข้างคุณนั้น เวลาเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบ คำถาม ฉันมีรูป UFO ที่แตกต่างกันอยู่ 5 รูปที่อ้างว่าเป็นรูปถ่าย UFO คุณช่วยดูรูปพวกนี้หน่อย และบอกได้ไหมว่ารูปไหนเป็นของจริง คำตอบ ฉันจะลองดู คุณถามคำถามมากมายในวันนี้ที่ฉันไม่สามารถตอบได้กระจ่าง อย่าประเมินค่าของฉันสูงเกินไป ฉันไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีของพวกเอเลี่ยน และโครงสร้างยานของพวกเอเลี่ยน ถ้าให้ถูกต้องแน่นอนต้องมีข้อมูลทางเทคนิคและคุณสมบัติของ UFO ด้วย มันจะทำให้ฉันสามารถจำแนกได้ว่าเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ คุณปลอมแปลงโดยอาศัยรูปแบบยานของจริง หรือมนุษย์ทำขึ้น โดยปลอมแปลงโดยอาศัยรูปแบบยานของจริง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแยกแยะออก ฉันจะลองดู หลังจากที่เธอได้รับรูปไปพิจารณาอยู่ใช้เวลาแค่2วินาที และเรียงรูปที่1 3 และ 5 ออกมา และคำตอบที่ได้รับก็คือ 3 รูปนี้เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นของปลอมหรือเข้าใจผิด ในรูปแรกสำหรับฉัน ภาพยานที่ดูเหมือนจริงนี้เป็นแค่โมเดลเล็กๆ มันขาดลักษณะเฉพาะที่สำคัญทางเทคนิคและทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับสนามพลัง พูดง่ายๆ รูปนี้เป็นของปลอม เค้าโครงยานและสีของมันที่มองเห็นได้ชัด เพราะว่ายานที่ลอยอยู่นั้นปกติแล้วจะซ่อนอยู่ในสภาวะที่สนามพลังยกตัวขึ้น นั่นจะทำให้สีของมันเพี้ยนไป หรือว่ารูปร่างเพี้ยนไป มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่รูปที่ดูคลุมเครือไม่ค่อยชัด และมีการยกระดับของแสงสเปกตรัม ซึ่งหมายความว่ารูป UFO ที่มีแสงเรืองออกมา บางครั้งก็ระบุได้ว่าเป็นของจริง และอีกอย่างวัตถุนี้ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ถ้านี่เป็นของจริง เราน่าจะเห็นรอยบุ๋มลงไปเป็นแอ่งหรือมีคลื่นเกิดขึ้น แต่ว่าผิวน้ำมันเรียบ ฉันจึงว่ามันไม่ใช่ยานของจริง ในความคิดของฉัน ทั้งสามรูปนี้ไม่ใช่วัตถุบินได้ที่เป็นของจริง อย่างในรูปที่ 5 นี้ ฉันไม่เห็นว่ามันจะเป็นวัตถุ มันเป็นเพียงการหักเหของแสงในกล้องมากกว่า คุณควรจะฉลาดมากพอที่จะไม่หลงเชื่อภาพที่สร้างขึ้นของพวกคุณ ของผู้คนที่ตามล่าของปลอมที่โดนหลอกเป็นเวลานาน มันคงจะสายไปมากแล้วที่จะค้นพบว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบนท้องฟ้า อีกรูปหนึ่งรูปนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นของจริง เพราะว่ามันเห็นลักษณะที่สำคัญของยาน ฉันมองดูก็รู้แล้วว่าเป็นยานของพวกเอเลี่ยนที่มาโลกเมื่อ 35 ปีก่อน สีของยานเหมือนโลหะ มีรูปร่างคล้ายจาน แน่นอนว่ารูปที่เห็นนั้นทั้งรูปร่างและสีของยานถูกบิดเบือนเนื่องด้วยได้รับผลกระทบจากสนามพลังที่ยานปล่อยออกมา แสงสีขาวสี่ลำยาวนี้เกิดจากกระบวนการที่เกิดด้านใต้ของยานเพื่อสร้างแสงจำลองโน้มถ่วง มันทำให้สนามของจักรวาลขยับขึ้นไปในทิศทางที่ก่อให้เกิดแรงโน้มถ่วง จริงๆแล้วแสงนี้ไม่ใช่แสงจริงๆหรอก แต่มันเกิดจากสนามพลังที่มีพลังงานอัดอยู่แน่นอยู่เยอะมาก ซึ่งเมื่อมองจากอากาศแล้วจะเห็นว่ามันดูคล้ายแสง ฉันยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบพลังสูงพิเศษในบรรยากาศนี้นักหรอก มันเป็นไปได้ว่ามีอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมด้วย อีกอย่างหนึ่งมันแย่มากที่พวกนี้ไม่มีความระวังทำให้มนุษย์ถ่ายภาพได้ ฉันคิดว่าที่ฉันพูดนี่ พวกของพวกคุณคงไม่เข้าใจกันหรอก และพวกที่เข้าใจก็คงไม่พูดอะไรให้สาธารณชนรับรู้หรอก อีกภาพหนึ่งนี่เป็นวัตถุบินได้ของจริง แต่มันไม่มีทางเป็นของพวกเอเลี่ยนหรอก รูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ไม่มีเอเลี่ยนเผ่าไหนใช้ รูปร่างเพรียวลมแบบนี้น่าจะเป็นความคิดของมนุษย์ มันเป็นของกองทัพของพวกคุณ ซึ่งเป็นโครงสร้างลับที่สร้างขึ้นมาโดยอาศัยเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวที่ยังไม่สมบูรณ์ เทคโนโลยีที่มนุษย์ต่างดาวโละทิ้งให้คุณในระหว่างปี 1960 ถึงปี 1970 โดยปกติแล้วรูปร่างของยานของพวกเอเลี่ยนนั้นไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ เพราะเมื่อมันอยู่ในสนามพลังที่สร้างขึ้น แรงจากภายนอกจะไม่มีผลอะไรเลย รูปร่างยานโดยปกติ จะทำให้รูปร่างเป็นวงกลมและไม่มีขอบเหมือนอย่างจานหรือทรงกระบอก เพื่อให้สนามพลังสามารถไหลผ่านได้ง่าย โครงการของพวกคุณนั้นใช้สนามพลังขับเคลื่อนของเอเลี่ยน เป็นระบบขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงใช้รูปทรงสามเหลี่ยม และสร้างให้เพรียวลมในการกำหนดทิศทาง ด้วยหลักการรีคอย ในรูปนี้ยานบินจะลอยตัวด้วยตัวขับเคลื่อนสนามพลัง คุณเห็นการบิดเบือนของแสงเทียม ในกระบอกที่หมุนอยู่ไหม มันเป็นคำตอบที่ชัดว่าภาพนี้เป็นของจริง น่าจะเป็นไปได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากระบบเดิมโดยนักวิทยาศาสตร์ของพวกคุณ เพราะว่าพวกเอเลี่ยนไม่ได้ให้ข้อมูลคุณอีกเลย หลังจากที่ไม่ลงรอยกัน พวกเขาสร้างระบบมาใหม่ โดยพวกเขาเอง และโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมันอันตรายแค่ไหน การปรับปรุงของมนุษย์ไม่ได้ทำให้ระบบดีขึ้น แต่จะทำให้มันแย่ลงด้วยซ้ำ วัตถุทรงกระบอกสองอันข้างหน้านั้นอยู่ใกล้กันเกินไป สนามพลังที่เกิดจะไหลไปยังอีกตัวหนึ่งได้ สีที่เห็นบอกได้ว่ามีการแผ่รังสีออกมาเยอะมาก มันเป็นไปได้ว่าเกิดจากการใช้ธาตุที่มีเลขอะตอมสูง มันเป็นอันตรายต่อพื้นที่ใกล้เคียงที่ไม่มีอะไรมาป้องกัน คนที่ถ่ายภาพนี้แสดงอาการบาดเจ็บหรือได้รับรังสีบ้างหรือเปล่า โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ